สาวข้องใจ กินฟาวิพิราเวีย ปัสสาวะเป็นเลือด หวั่นเป็นอาการข้างเคียงยา วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นางสาวเอนามสมมุติ ผู้ป่วยโควิด อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ที่โพสต์เรื่องราวผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ว่าได้รับยาฟาวิพิราเวีย หลังจากติดเชื้อโควิด แล้วเกิดอาการแปลกๆในช่องท้องโดยไม่ปวด แต่กลับขับเลือดออกมา เปิดเผยกับข่าวสดออนไลน์ว่าเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีอาการผิดปกติ ตอนแรกยังตรวจ เอ ที เค ไม่เจอ กระทั่งวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จึงทราบว่าผลเป็นบวก จึงติดต่อไปยังโรงพยาบาล แต่ยังไม่ได้คิว ก่อนจะเริ่มได้รับการรักษาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ และรับยาฟาวิพิราเวียมาทาน ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ทั้งหมด เก้า เม็ด และเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อีก เก้า เม็ด แต่พอเข้าห้องน้ำก็เริ่มเห็นอาการผิดปกติ เพราะปัสสาวะแล้วมีเลือดปนออกมาเป็นหยดผสมกัน ทั้งที่ไม่มีอาการเจ็บปวด ไม่ทราบว่าผลมาจากการดื่มน้ำน้อย หรือตัวยาเอง นางสาวเอกล่าวยืนยันว่าเลือดดังกล่าวไม่ใช่รอบเดือน เพราะปกติจะมาในอีก หกถึงเจ็ด วัน และต้องมีอาการปวดมากทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มี พอถามไปยังโรงพยาบาลที่รักษาแล้ว เภสัชกรแจ้งว่าไม่มีผลการศึกษาออกมาว่ายานี้จะทำให้มีเลือดออกหรือไม่ เนื่องจากเป็นยาตัวใหม่ ไม่มีข้อมูลให้ตนเพียงพอ แต่ก็ให้รับยาต่อไปเพื่อดูอาการ ตอนนี้ก็ยังกังวล เพราะวันนี้เลือดเยอะกว่าเดิม เป็นสีแดงสด อยากให้ผู้ที่มีความรู้หรือนักวิจัยระบุว่าเลือดดังกล่าวมีผลกับประจำเดือน ว่าจะทำให้มาเร็วขึ้นหรือไม่ ทำให้ไม่ปวดท้องหรืออะไร ตนกังวลว่าถ้าเป็นอาการแพ้ยา ทำไมจึงต่างจากคนอื่น อย่างไรก็ตามตอนนี้อาการป่วยโควิดของตนดีขึ้นมากแล้ว แต่มีอาการเพลียจากยาฟาวิพิราเวียเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ